ครับก็สวัสดีครับ ก็สำหรับ เจ้าวีโก้ด้านหลังผมนะครับ EP 4 EP สุดท้ายนะครับ วันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็ จากสำนัก RX 4x4 นะครับ บอกเลยยังหล่อนะครับ วีโก้เนี่ยไปยกสูงนะครับ มันก็หล่อนะครับ หล่อด้วย รูปแบบของรถนะครับ คันนี้บอกเลยว่าลงตัวมากนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ช่างหลัดนะครับ อธิบายให้ฟังว่า คันนี้ แต่งอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็ใส่อะไรลงไปบ้างนะครับสำหรับคันนี้เพื่อนๆเคยดูแล้วหลายคลิปนะครับ แต่ EP เนี้ยเป็น EP สุดท้ายนะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ ติดโลโก้สติกเกอร์ทางไหนวะเนี่ยทางนู้น <laughs> ชี้ไม่ถูกนะทางไหนอันนี้ครับ RX 4x4 เรียบร้อยนะครับ แปะยันเรียบร้อยแล้ว โอเคครับแล้วเดี๋ยวจะถามพี่เจ้าของด้วยว่า happy ไหมนะครับ แต่โดยส่วนตัวที่ผมมองนะ ผมว่ามันลงตัวนะครับหนึ่งมันไม่สูงมากนะครับสองยางกับตัวรถความสูงพอๆกำลัง match นะครับ เพราะวิโก้หลายๆคันที่เคยเห็นเนี่ยมันจะหลอนนะครับ แต่คันนี้มันจะไม่หลอนเห็นไหมเพื่อนๆดูนะ มันจะไม่หลอนนะครับ มันจะ เขาเรียกไม่สูงโอเวอร์จนเกินไปครับกำลังน่าใช้นะครับ และที่สำคัญก็ มองดูมันไม่เวอร์ก็คืออุปกรณ์ทั้งหลายแหละมันไม่เกะกะมันไม่รกอ่ะง่ายๆนะครับ มองเรียบๆเดี๋ยวไปดูกัน รอบก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เขาเรียกอะไรไม่ฉูดฉาดจนเกินไปครับ เรียบๆมีสไตล์ นะครับ พื้นที่อาจจะแคบหน่อยนะ อย่าดูด้านข้างนะครับ เพื่อนๆดูด้านข้างนะครับ เห็นไหม มันไม่สูงนะครับ มันไม่สูงเห็นไหม มิติรถนะครับ หน้าหลัง ตัดกระบะ กำลังโอนะครับ กำลังสวยอะไม่โอเวอร์จนเกินไปนะครับ ความสูงก็ไม่โอเวอร์จนเกินไปนะครับข้างบนเห็นไหม ความยาวของกระบะ ก็ไม่สั้นจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปกำลังลงตัวหน้าหลังแทบจะเท่ากันเลย สวยครับคันนี้บอกเลยครับเราทำเสร็จแล้วมันสวยอะ ตอนแรกผมทีแรกที่ทำมาผมยังไม่คิดว่ามันจะ คิดว่ามันจะสูงนะ แต่ไม่สูงนะครับ มันจะเป็นกระจนลงกระจนหลังนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะทำแบบ เขาเรียกว่าเข้ารูปเข้ารอยลงตัวนะครับ ถูกใจพี่เจ้าของแน่นอนว่าพี่เจ้าของไม่ชอบสูง นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปคุยกับช่างหลัดกันดีกว่าครับ แล้วก็คุยกับพี่เจ้าของด้วย สวัสดีครับพี่
ครับเลยครับ
สวัสดีครับ <laughs> ตรงนี้ผมไม่ถ่ายนะเพราะช่างหลัดมันไม่ยอมเก็บช่างหลัดใส่ไม้หน่อย ติด
ใช่ปะ
ต่อแล้วต่อแล้ว เป็นไงพี่โอเคไหม
โอเคครับ
ขับแล้วถูกใจไหม
Okay.
ใช่
เอาง่ายๆว่าชอบไหม เมื่อกี้พี่เจ้าของไปลองมาแล้วนะครับผมไปลองกับพี่เจ้าของมาแล้วนะ ก็จากการริมรับกล่องเข้าไปแล้วจากที่ผมขับเมื่อวานนะครับกับวันนี้ ผมว่าดีกว่าเก่าเยอะพี่เนาะ จากผมนั่งนะผมยังไม่ลองขับจะรู้เลยว่ามันไปอ่ะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวให้ช่างหลัดอธิบายให้ฟังหน่อยช่างหลัด
ครับผม
คันนี้เราใช้เวลาทำ
โอ้ก็
ประมาณ
3 เดือนได้
พี่เจ้าของด้วยกี่เดือนพี่ นี่พี่ต้องบอกว่าทำตั้งแต่อ้อยยังไม่ขึ้นนะ <laughs> อ้อยยังตัดได้อยู่แล้ว โอเคครับสำหรับคันนี้เรา ตกแต่ง เราปีกนกออกใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ของเก่ามาเป็นปีกนก เป็นโฟวินปีกนกฮะ
แล้วก็คอนเซ็ปต์ของพี่เขาเท่าที่คุยนะพี่เขาไม่ต้องการสูงใช่ไหมช่างหลัด
ใช่มันต้องการสูงต้องการ
คือง่ายๆเรามองแล้ว ถูกใจพี่แน่นอนเพราะหนึ่งมันไม่สูง
ครับ
เพราะวีโก้หลายๆคันที่ผมเคยเห็นนะส่วนใหญ่แล้วมันจะสูงขนาดนะ
ใช่ฮะมันทำสูง
คันนี้ที่เด็ดเลยนะครับที่เด็ดเลยเนี่ยผมชอบวินมากเลย
ครับ
นะครับ
82ตัวนี้รุ่น70 ปี
คือง่ายๆว่าตัวเนี้ย
ตัวนี้ตัวที่182
182ของประเทศของโลก
ของโลกอืม
โอ้โห คือง่ายๆรถคันนี้เอาง่ายๆเลยอย่าไปจอดกลางแจ้งที่ไหนไม่ได้นะพี่
<laughs>
มันถอด4ตัวนี้มันดึงขึ้นได้เลยนะ โอเคครับก็เริ่มจากช่วงล่างก่อนนะเอาช่วงล่างก่อน
ครับ
ช่วงล่างตัวนี้เป็น VX
VS80 แล้วกลับคานออกซ้ายใช้ชนเกียร์เดิมเกียร์เดิมเกียร์ออโต้
กับคานหมายความว่า
ของเก่า VX มันจะอยู่ขวานะฮะแล้วก็คือเราทำการกลับคานให้ไปอยู่ซ้าย
อ๋อกระโหลกเนี่ยนะจริงๆมันอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ของ VX เดิม
อ๋อเพราะว่าอะไรเราถึงต้องกลับอ่ะ
ๆเพราะวีโก้เกียร์มันออกซ้าย
อ๋อเดี๋ยวให้ดูครับ
เกียร์มันออกซ้ายนะฮะ
อ๋อเกียร์โฟมันออกซ้ายด้านหน้าเห็นไหมครับ
ใช่ใช่พวกเซิร์ฟพวก KZ แล้วมันนี้จะออกขวาไงอ่า
อยู่ด้านขวา ก็คือต้องกลับกระโหลก
ใช่ขับตีลังกาคานกรีดคอใหม่อะไรใหม่หมด
อ๋อไอ้ที่เขาว่ากลับมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนๆดูนะครับ แหนบก็จะไม่งอมากนะเขาเรียกอะไร
แหนบตรงนี้ของ TJM
PGM มันยกกี่นิ้วหลัดตัวเนี้ย
อ่า ตัวนี้ยก2 นิ้ว
แต่ถ้าเป็น4นิ้วมันจะปึ๊ดเลยนะ
ใช่จะสูง
เห็นไหมครับเพื่อนๆดูแหนบนะ
ของ TJM
นี่แหนบนอกนะไม่ใช่แหนบบ้านเรา ของดีอะของดีเอาง่ายๆดีกว่านะครับ เขาสร้างเต้านะที่พี่ดูทีแรกอะตรงนี้เราต้องยืดออกมาใช่ไหมวีโก้เนี่ย
ครับ ใช่ครับต้องสร้างคานรับใหม่อะไรใหม่เพื่อให้ได้วางเต้าแหนบอะไรใหม่
ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาทำยื่นออกมานะ เห็นไหมเนี่ย
สร้างคานนี่ใหม่คานชุดนี้ใหม่
เพราะว่า มันจะไม่เหมือนทั่วไปใช่ไหมล่ะ
ใช่คาซีมันจะแคบ อืม
แล้วก็ มาดูชกซุ้มชก ซุ้มชกก็เป็นเอกลักษณ์ของช่างหลัดอยู่แล้วนะครับแต่ที่ตัวนี้ที่พี่เห็นมีปีกเพิ่มขึ้นมาให้หลัด
ใช่ใช่
เพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับให้มันแข็งแรงขึ้น
เห็นไหมครับเพื่อนๆสวยว่ะ สีแดงตัดกับดำเนาะซุ้มโชคมันก็มองดูแข็งแรงเห็นไหมครับช่างหลัดก็ทำปีกเพิ่มขึ้นมา ปีกหน้าปีกหลังเลยนะ ดามให้มันแข็งแรง แล้วก็นี่กันชนดีกว่า พี่ชอบกันชนมาก กันชนนี้เราก็ออกแบบเองใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ที่บอกว่าชอบอะไรนะครับ ผมว่ามันไม่เทอะทะเพื่อนๆดูนะ เทอะทะหมายความมันไม่ยื่นจนเยอะจนเกินไปครับมันมอง กำลังแบบไม่รกอ่ะ คันนี้ถือว่าไม่รกนะ
ใช่
พี่ดูมันอุปกรณ์แต่งทั้งหลายแหละไม่รก แล้วก็อ่ะมาดูยางเป็น
ไซแม็ก36 12.5ขอบ16
ยอดฮิตยอดฮิต
ยอด
แม็กลายนี้ก็ยอดฮิตสีนี้ก็ยอดฮิตครับใช้เยอะผมก็ใช้อยู่ ตัวนี้มันต้องเปลี่ยนกระปุกใช่ไหมล่ะ
ใช่เป็นกระปุกของ VX80
แล้วกระปุกเดิมมันเป็นยังไงไม่เข้าใจ
ของเก่าเป็นแหลกไงอ๋อรถ
อ๋อ
รุ่นใหม่เป็นแหลกหมดต้องเปลี่ยนออก
มันไม่มีกระปุกนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
กวาดหน้านะครับแล้วก็โช้คการสะบัดโปรคม
กวาดหน้า กันสะบัดโปรคอม โปรคอมของ VX80 ตรงรุ่น
ตรงรุ่นนะครับเพื่อน
มันจะยาวกว่า
ๆยาวกว่าทั่วไปใช่ไหม
มันจะยาวกว่าพวก standard พวก106พวกอะไร
แล้วพี่ถามหน่อยตัวนี้มันเป็นเกียวโต้การทำมันยากง่ายต่างกันไหม
ไม่ต่างกันนะเหมือนกัน ลักษณะเหมือนกัน
อ๋อ
การทำเหมือนกันหมด
แล้วก็นี่สน็อกเกิล อันนี้โดนมากเลยครับที่ผมบอกตอนแรกนะ ดูมันโค้งไปข้างบน หลบที่ดินใช่ไหมล่ะ
ใช่เวลาปั่นข้างหลัง ถ้ามันแนบกับประตูไปกลัวดินจะเข้า snorkel ไง
มันดูดใช่ไหม
ใช่มันมีประวัติมาแล้ว
<laughs> ใช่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 
มีประวัติมาแล้ว
นะครับแล้วก็โอ้ยมันใหญ่มากล่ะกี่นิ้วล่ะ
3 นิ้วสแตนเลส3 นิ้ว
เพื่อนๆดูนะครับ เข้ารูปนะมันไม่ เทอะทะจนเกินไป แต่ตัวนี้ไม่ได้ใช้ตรงเตงสองชั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ตัวนี้ข้างหน้าไม่ต้องใช้ พร้อมยืดได้เยอะอยู่แล้วตัวนี้
คือ อ๋อ นะครับตรงนี้จะแตกต่างจากทั่วไปที่เคยถ่ายดูนะ ตัวนี้จะเป็นแต่ข้างหลังใช้อยู่เห็นอยู่
ข้างหลังเป็น
ไอ้ตัวนี้คานเป็น diff lock ใช่ไหม
air lock
เป็น air lock
ใส่ air lock
air lock ของอะไรครับ
ของ ADM
ตัวนี้จะเป็นคานเป็น air lock นะครับคานหน้าเป็นของ ADM นะโอ้เป็นของยี่ห้อยอดฮิตเลยนี่
ใช่ตอนนี้กำลังมาแรง
ตอนนี้กำลังมาแรงนะครับ
อืม
ที่สำคัญคือราคาจับต้องได้แล้วล่ะเนาะ
ใช่ราคาโอเคอยู่
โอเคครับมาดูด้านข้าง แล้วไซเรียวเนี่ยล่ะ ทำเองป่ะ
ทำเองหมดฮะทำเองหมด
นะครับดูไกลๆครับ ไซเรียวช่างหลัดเขาจัดเองนะครับ แม่งสวยว่ะ <laughs> วิโก้มาทำงี้มันก็สวยนะ
ครับคันนี้ไม่เทอะทะ
ไม่เธอทาใช่แล้วมันไม่รกด้วยไม่รกคือมองมันสบายตา
ครับ
ขับเที่ยวได้ขับเล่นได้
กระบอง
นี่
กระบองกับต้นไม้
โอ้โห
มีไว้ช่วยได้
ช่วยได้เยอะเลยเนาะ
ช่วยได้จริง
นี่มีเสริมตรงนี้ด้วยให้แข็งแรงด้วยเห็นไหม จับอย่างนี้ครับ จริงๆจริงๆที่คุยกับพี่เขาเมื่อก่อนพี่ก็จะเป็นไซส์เรียวใช่ไหมแต่เปลี่ยนใจแมวกระบอง
ใช่
แต่ผมว่าก็เก๋ดีครับดูด้านข้างครับเพื่อนๆ สไตล์ทั้งหลักอยู่แล้ว เนี่ยดูนะ รถจะมองสูงไม่สูงดูจากซุ้มครับ เห็นไหม วีโก้มันกว้างไงหรือมองมันสูงแต่จริงๆไม่สูง แล้วก็มาดูด้านหลังครับเพื่อนๆเดี๋ยววินก็ดูหลังนะ บอกเลยคันนี้จัดเต็มทั้งหน้าทั้งหลังครับ อ๋อตัวนี้เป็น ตัวเอเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ใช่ตั้งชกตัวเอง
โช้คใช้ Profender นะครับ
วงเดอร์ปรับระดับ
แล้วก็ กันเพลากระดกสไตล์ทั้งหลัด และที่สำคัญตัวนี้พี่ข้างหลังเขาจัดอันนี้ด้วย นี่เอเล่นเทพเอเล่นเทพนี่จับจองมาได้เลยนะเพื่อนๆตอนนี้ช่างว่างเลยเดี๋ยวช่างผลิตให้นะครับแห้งยังแข็งแรงและโดนตัวเนี้ย
เอเลี่ยน
โอ้ช่วยได้เยอะเลยครับบอกเลยใครติดตั้งไปเนี่ย ยืดเยอะ แต่คันนี้ยังเป็นเครื่องเดิมใช่ไหมล่ะ
เครื่องเดิมไง
แต่แค่ remap กล่องใช่ไหม
ที่แม่กล่อง 3,000 เหลือๆแล้ว
เหลือเฟือนะเมื่อกี้นั่งก็โหไปเงินเฟี้ยง ไอ้นี่ก็แอร์ล็อกหลัง
ใช่
ARB ไอ้ ADM
ADM
เหมือนกัน
ครับ
คันนี้นะครับเลือกใช้ แอร์ล็อก ADM คันแรกของทั้งหลายเลยไหม
ใช่ฮะ
คันแรกของสำนัก RX เลยนะเพราะตรงนี้ ADM กำลังมาแรงครับอ่ะมาดูคนชนหลังครับ คันชนหลังนี้ก็ช่างหลักก็ดีไซน์เอง
ใช่ดีไซน์เองออกแบบ
ไกลๆเพื่อนๆ
งานสร้างทุกชิ้น
ถือง่ายขึ้นทั้งคันน่ะคันนี้
ครับ
<laughs> ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ของร้านหมดเลย มาดูด้านข้างนะครับ ก็เขาเรียกอะไรไม่ยื่นเกินไปกำลังไม่ท้าครับกำลังเข้าลูกเข้ารอย แล้วก็มี เขาเรียกอะไรวะแหละกระบอกข้างเหรอ
กระบองข้างกันกระแทก
กระแทกมีเหล็กค้ำให้ครับร้านเห็นไหมเบลอเลย
ไม่มียุบ
แล้วดันเถอะไม่ต้องกลัวยุบอย่างเงี้ยเนี่ยดันเถอะ ไม่ต้องกลัวครับ
ตัดตูด
ตัดตูดด้วยลืมบอกไป เห็นไหมครับเพื่อนๆเขาตัดตูดนะครับตัดออกกี่เท่าไหร่ล่ะ
25 เซน
จากตรงนี้นะ
ใช่
โอ้25 เซนก็กำลังสวยเนาะ
จะ ตัดไป25 เซน
กำลังสวยกำลังสวยกำลังมองมิติรถกำลังสวยอะ แล้วก็วิน มาดูวินครับ อันนี้รุ่นอะไรล่ะนี่ก็
อ่า
วอนนะ
วอนทาโบ 12K
คันนี้บอกเลย
กล่องวินอยู่ข้างใน
เปิดดิ คันนี้บอกเลยว่าเด็ดครับเด็ดทั้งหน้าทั้งหลังโอ้ติดตั้งสวยงามครับเรียบร้อย
เนี่ย กล่องวิน
โอ้ลงตัวเลยเนาะ
ครับ
พอดีเลยปะ
แบตหน้าอเมรอน2 ลูก
ตัวนี้นะ
ใช่
นี่ก็ใหม่อยู่นี่ไม่ใช่หรอ
ไม่หมด
เห็นไหมครับเพื่อนๆตัดตูด กว้างนะวีโก้เก็บของได้เยอะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูวินหน้าผมชอบวินหน้าเดี๋ยวดูวินหลังก่อนไอตัวนี้มันเป็นรุ่นไอนี่รุ่นของมันเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ 12K
เป็นตัวใหม่เลยไหมใหม่ล่าสุดเลยไหม
อื
หรือออกมานานแล้ว
มันก็ ออกมาระยะ
สักพักแล้วเนาะ
ระยะ ครับแต่ก็คือมันอยู่ที่คนจะเลือกใช้ไง อ่าแล้วราคามันก็ค่อนข้างก็จะตึงตึง ตึงตึงกระเป๋าหน่อย
แต่จริงๆแล้วคันนี้นะถ้าเป็นผมอะผมเอาไปติดหน้าแต่เอาไปติดหลังให้ดูอะ ใจถึงอะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูวินหน้าดีกว่าผมวินหน้าถ่ายละเอียดหน่อย <laughs> นี่พี่อธิบายวินหน้าให้ผมฟังหน่อย
อืม
<laughs> ตัวนี้อะไรโดนใจพี่หมายความว่า เราหมายตาไว้แล้วหรือว่าไง
ก็ทีแรกจะเล่นตัวธรรมดาครับตอนนี้มัน
82ธรรมดานะตอนนี้มันโลกไม่จำ
ก็คือมัน
แต่ตัวนี้ทีเดียวจบ
ใช่พี่จบแล้วมันมองแล้วมันมีมนต์ขลังด้วย
ครับ
พวกมอเตอร์มันมากับของมันอยู่แล้วไงแล้วก็มีเชือกมีอะไร
บอกเลยนะครับ
ก็คือเพิ่มอีกหน่อยอ่ะถ้านั่นก็เพิ่มอีกหน่อยมันก็
นี่เราหลัดเราไม่ได้โปรโมทยี่ห้อเขาเนาะแต่เพื่อนๆออฟโรดรู้อยู่แล้วเนาะ
ครับ ใช่
ตัวเนี้ยมันจบทุกป่าครับต้องใช้คำนี้นะ
82
จบ82นะครับแต่ตัวนี้มันเป็นตัวล่าสุดของมันที่ทำออกมามีตัวเนาะ
70 ปี
ก็คือเป็นตัวที่ราคาค่อนข้างจะสูงเอาง่ายๆคนใช้ก็ต้องใจรักแล้วก็ต้องมีงบด้วยนะครับ เป็นเชือกเห็นไหมเพื่อนๆ ผมเคยรีวิวไปแล้วรอบนะแต่ตัวนี้ตอนนี้มันอยู่บนรถ ไม่ยังดูอ่ะดูไกลๆ อ่ะ ชนกับวินนี่เข้ากันเลยเว้ย ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็วีโก้วันนี้ EP นี้จบแล้วนะเดี๋ยวไม่แน่อนาคตข้างหน้าพี่เขาอาจจะเข้ามาทำอีกคันหนึ่ง
อืม
หรือว่าเอาคันนี้เลยก่อน
<laughs>
<laughs> นี่ได้ข่าวอาทิตย์หน้าจะไปพี่ไปไหมเอาอะไรไง
อ่า
<laughs> เดี๋ยวได้ลองวินตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆดูรอบๆนะครับก็สนใจก็อย่างที่ผมบอกนะ สอบถามช่างหลัดนะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ท้ายคลิปนะครับสอบถามช่างหลัด ว่าผมมีวีโก้ผมจะทำแบบเนี้ยอะไรเงี้ยงบยังไงต้องอะไรไงเนี่ยเพื่อนๆก็โทรสอบถามมานะครับ ให้ดูไกลๆ บอกเลยว่าโคตรหล่อครับ ตอนแรกมองวีโก้แต่ง ผมอยากได้เห็นสูงไงที่พี่เคยเห็นอะ แต่คันนี้มันไม่สูงอะคันนี้ก็เรียกว่า ขับเล่นก็ได้นะครับ ขับลุยก็ดีเพื่อนๆดูนะ
ขับใช้งานมันเลยเฮีย
ครับ
ขับไปขับมาลอง
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เจ้าของด้วยนะครับมีเสียเวลาให้ผมมาถ่ายด้วยนะแล้วก็เอาผมไปลองด้วย โอเคครับประมาณนี้นะ สวัสดีบอกเบอร์โทรดิ
ครับ มีอะไรก็ติดต่อมาฮะ086ครับ
ครับ
1366881ครับ
ติดต่อมาได้ทุกเวลาเนาะ
อ่าฮะ
ทุกเวลายกเว้นตอนนอนนะครับตอนนอนอย่าโทรมา ก็ประมาณนี้เพื่อนๆอ่ะดูให้ดูอีกทีนึง นี่รบกวนพี่ก็มานานแล้ว
อ่า
<laughs> วันนี้มารอทั้งวันเลย <laughs> เดี๋ยวอย่าลืมนะพี่ถ้าไปผ่าตัดอะถ้าไม่มีเพื่อนชวนผม
ได้ครับ
แต่ผมไม่เอารถไปนะ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับแล้วเจอคลิปต่อไปเดี๋ยวช่างหลัดมีรถสวยๆแล้วจะมาให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวให้พี่เจ้าของเขาลองนะครับ แอร์ไม่มี เปิดกระจกก็ได้ไหมนะเปิดไหมหรือว่าไง หรือว่ามันเย็นพอได้อยู่
หลับไม่นาน
เดี๋ยวนาน ครับนี้เรากำลังจะไปลองกันนะครับ จากการ remap กล่องมาแล้ว ครับหลังว่างหลังว่าง พวงมาลัยนิ่มมากเลย ปิดเลยก็ได้พี่นะปิดกระจกเลยก็ได้เดี๋ยวเราปิดไว้ปิดเลย เอาร้อนๆอย่างนี้แหละ <laughs> จะได้ไม่ได้ยินเสียงนอก ครับก็ไปลองนะครับ Vigo EP4 จบแล้วครับ พี่เจ้าของมาลองเองวันนี้นะครับ จากวันก่อนมาลองไม่ได้ remap กล่องนะครับ วันนี้ remap กล่องแล้วก็เดี๋ยวจะลองดูว่ามันออก พื้นฟ้าเก่าๆไหม โอ้ดีกว่าเก่าอย่างเห็นได้ชัดเลยแหละ นะ เมื่อวานผมลอง กว่าจะไป ต้นเนี้ยกว่าจะไป <laughs> นี่ติดขาเลยกดดูรู้เลย โอเคครับถือว่า จากที่นั่งได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับประมาณสัก 400-500 เมตรเนี่ยถือว่าออกตัว ปื๊ดป๊าดกว่าเก่าเยอะเลย จากเมื่อวานที่ลองนะครับ ไปดีไปดี นะครับไปดีไปดี ก็วันนี้เอามาลองนะครับให้พี่เจ้าของ ลองนะครับ เดี๋ยวลองอีกอยู่เทิร์นหนึ่ง รถใหม่ๆมันก็ดีอย่างเงี้ยพี่นะมันเงียบเนาะ <laughs> เหมือนรถขับรถ standard เลยอะ เป็นไงพี่ขับมันรู้สึกยังไงบ้าง มัน อาจจะยังไม่ชินเนาะ
ใช่
ใช้เวลาหน่อยพี่ ในการทรงตัว เป็นไงบ้าง
ก็ นิ่มนะ
ขับเกือบต้องเก่งต้องอะไรไหมพี่
ไม่ครับสบายสบาย
ไม่เนาะ แต่อย่างว่านะครับมันเป็นระบบไม่ใช่ปีกนกนะมันเป็นคานแข็ง พวงมาลัยมันอาจจะมีการ ระยะฟรีนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่เดี๋ยวขับไปเรื่อยก็ชิน EP สุดท้ายนะครับ EP 4จบส่งงานวันนี้นะครับวันนี้พี่เจ้าของมารับกลับแล้วเหลือ ทำแอร์เย็นๆหน่อยก็ขับสบายแล้วไปเลยชงเชียงใหม่เลย <laughs> เอาอันนี้ก่อนเลยเขากระจอมก่อนเลยพี่
ครับเบสิก
เอจิกเราเขากระจอมกัน ค่อยๆไปพี่ โอ้ยดีกว่าเก่าเยอะดีกว่าเก่าเยอะ เมื่อวานผมกดพอจะมา
120คันใหญ่
ยังไม่ชินเนาะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยๆไปพี่เดี๋ยวก็ชินขับทุกวันทุกวัน เขาเรียกอะไรจังหวะพวงมาลัยเรายังไม่ชิน จะถามผมว่าไม่แข็งครับคันนี้ ไม่แข็งก็คือนิ่มอ่ะนิ่มกว่าผมอ่ะ แล้วก็ ขับไกลๆไม่เหนื่อยอ่ะ
104นะ
104แล้วนะครับ140แล้วนะ โอ้สบาย นี่ถ้าโบเจ๊ง จัดใหม่เลยพี่ ลง F55 เลยตูมเดียวจบ
จัดใหม่
โอเคครับถือว่า โอเคนะ รีแมปกล่องมาแล้วช่วยได้เยอะเลยอ่ะ ว่าผมลองรอบนึง ลองรอบนึงผมรู้สึกว่ามันอืดไป
แล้วผมก็มาลองรอบหนึ่งตอนที่ยังไม่แม็กอะครับ
ต้นอ่ะมันอืดไปแล้วปลายมันก็ไหลมันก็ยังโอเคอยู่ นี่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะมันกว่านี้เยอะเลยอ่ะ1 2 3 4เนี่ยเราจะลากมันตรงนี้เยอะ
และใส่สบายมาก
แต่นี่ก็อย่างนี้ก็สบายเลยพี่ไม่ต้องมานั่งเหยียบคลัตช์ นิ่มเดียว โอเคนะพี่ ถูกใจไหม
ใจ
ก็เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว